โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Slot Holiday Online นะ เป็นเกมอ่า แนวเล่นเกมนะ หาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะ แล้วก็เราก็เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เกี่ยวกับ การเล่นเกมนี้แล้วก็เมนูต่างๆ ก็ได้ทำการ อ่าอัปโหลดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตหรอก เอาล่ะมาตรงหน้านี้เราเราก็กดกากบาทไปก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นมีเกมให้เราเลือกเล่นนี่นะ มีให้เลือกเล่นเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตรงชิปด้านบนของเราตรงนี้นะ ตอนนี้มันหมดไปแล้วนะ ตอนแรกมันก็มีชิปประมาณสองสามพันชิปนี่แหละ แล้วเราไปเล่นจนหมดเลยวันนี้ก็ ไม่ได้จำกัดอันนี้นะ ลืมตัว เล่นจนหมดอ๋อนี่ เพิ่กดเข้ามาเด้อ อ่ะ อันนี้มันจะเป็นตรงเล่นอ่า เล่นบาคาร่านะ อ่ะเรากดออกไปก่อน แล้วก็มีเกมให้เลือกเล่นอยู่เยอะอยู่นะทุกคน สำหรับใครที่เอ่อเพิ่งดาวน์โหลดเกมนี้มาครั้งแรกหรือว่าเล่นครั้งแรกนะเดี๋ยวเราจะมีรหัสสำหรับใส่ชิปฟรีมาให้นะ เพราะว่าถ้าเราใส่รหัสตรงนั้นไปเราจะได้รับชิปฟรีมานะ รหัสนั้นมันจะใส่ได้แค่หนึ่งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะ ต่อหนึ่งผู้เล่น ตรงวิธีการใส่เนี่ยก็เดี๋ยว ไอ้รูปหน้าเราตรงเนี้ยด้านบนซ้าย อ่ะกดเข้ามาแล้วก็กดมาตรงคำว่ารหัสแรกตรงเหลืองๆเนี่ยนะสีเหลืองๆแล้วก็ใส่รหัสแลกชิปไป รหัสแลกชิปจะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกหกกดเรียบร้อยนี่นะเอ่อมันจะเป็นรหัสนี้นะสำหรับใส่ไว้แลกชิปแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกหก แล้วก็กดแลกชิปเลยนี่นะอันนี้ของเราได้แลกไปแล้วนะมันก็เลยไม่ได้เพราะว่าหนึ่งรหัสจะสามารถใช้ได้เอ่อหนึ่ง หนึ่งครั้งนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะรหัสตรงนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ถ้าเคยใส่ไปแล้วก็ไม่น่าจะได้แต่ถ้ายังไม่เคยใส่เนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะก็ลองมาใส่กันดูนะ แล้วก็สำหรับเมนูการถอนนะทุกคนแล้วก็กดมาตรงคำว่าถอนเงินด้านล่าง นี่มันจะอยู่ตรงนี้ ด้านล่างเลยถอนเงิน กดเข้ามานะ การถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็ใช้ประมาณหนึ่งหมื่นชิปนะแต่ถ้าเราจะถอนเนี่ยเราก็ต้องเล่นเกมไปสักพักนะมันถึงจะสามารถถอนได้แล้วก็ใช้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันชิปนะเพราะว่า หนึ่งหนึ่งหมื่นชิปเนี่ยเราจะถอนออกส่วนอีกห้าพันเนี่ยเราจะเก็บไว้ในเกมเอาไว้เล่นต่อทุนต่อยอดต่อเพราะมันก็บอกว่าหลังถอนเงินแล้วชิปที่เหลือห้ามน้อยกว่าห้าพันชิป เอ่อซึ่งเราก็ต้องเก็บให้ให้ได้หนึ่งหมื่นห้าพันชิปนะถึงจะสามารถถอนเงินหนึ่งร้อยบาทออกได้ เอ่อส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการผูกบัญชีธนาคารนะแล้วก็กดเข้าไป อ่าแล้วก็ใส่ชื่อผู้รับเอ่อ เลือกธนาคารเลขบัญชีธนาคารนะช่องสุดท้ายตรงนี้เนี่ยมันก็มี พวกธนาคารเนี่ย เยอะแยะอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ใช้ธนาคารไหนก็มาเลือกดูเอาได้นะในส่วนตรงนี้ อ่าแล้วก็กด กลางมากัน ตรงถอนเนี่ยมันจะเป็นตรงเกี่ยวกับมันจะถอนเข้าธนาคารนะ แต่ว่าเวลาเติมเงินน่ะ มันจะเติมได้หลายช่องทางอยู่ กดมาตรงร้านค้านะ ตรงนี้เห็นไหมก็จะเติมเงินแบบนี้นะ อันนี้บัญชีธนาคาร อันนี้เติมเข้ากรุงไทย จ่ายผ่านเบอร์มือถือได้นะ จ่ายผ่านเบอร์มือถือ แล้วก็เติมผ่าน TrueMoney แล้วก็ตรงอื่นๆเนี่ยก็มีเหมือนกัน นี่ อันนี้วิธีการเติมเงินนะมันจะเยอะ มันจะมีช่องทางในการเติมเยอะกว่าการถอนนะ ซึ่งการถอนเนี่ยมันถอนเข้า TrueMoney ไม่ได้นะ มันถอนได้แค่ธนาคารนะ เอาละแล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ยใครที่ยังไม่เล่นเนี่ย อยากจะลองเล่นดูก็เล่นได้นะ เล่นฟรีก็ได้นะทุกคน เออมันก็เป็นเกมให้เล่นสนุกสนุกนะ ส่วนชิปที่เราหมดไป แล้วก็เอ่อ รอไปเช็คอิน รับชิปในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ไปต่อยอดต่อ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
Long it hurts to watch your blue eyes fade.